ตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เช้าวันนี้ครับมาพร้อมกับอากาศที่ สดชื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพร้อมกับ ลม เย็น นะครับ กรมอุตุประกาศว่าฝนจะตก แถวบ้านผมเด้อพี่น้อง วันอาทิตย์นะครับ ยังไม่เห็นวี่แววเลยพี่น้องเลย ต้องติดตามเบิ่งนะครับว่า มันจะตกจริงหรือไม่นะครับ จากเมื่อคืนดีโอ้ลมแรงเด้อพี่น้องเด้อที่ผมลงคลิปไปนะครับนี่คือ บรรยากาศ ทุ่งนา ภาคอีสานบ้านผมเด้อพี่น้องเด้อภาคอีสานตอนบน นี่ครับ ทุ่งนา นานี่นาแล้งนะครับอยู่ทุ่งนานะครับ ในคลิปนี้ก็จะ มา ให้อาหารงัวเช่นเคยคือเก่าเลยพี่น้องเด้อนะครับ นี่ งัวผม เขี้ยวเอียงนะครับนอน บ่ทันลุก นะครับ หลังจากที่เอาฟางให้กินเมื่อคืนนี่ ตั้งหลายก้อนได้พี่น้องเลยนะครับ คืนนี้ผมลง คลิปยาวนะครับ ประมาณเที่ยงคืน เพิ่มฟางอัดก้อนให้ แม่งัวของผมนะครับ มาดูว่ามันจะกินหมด เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้เกลี้ยงเลยนะครับนี่ครับ หมดปัญหางัวผอมนะพี่น้องเด้องัวผอมหน้าแล้งคันพี่น้องมีฟางเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ ช่วงกลางคืนนะครับดึกๆแม่งัว จะกินฟางดีมากเป็นพิเศษนะครับทุกคน เมื่อคืน ดี ให้ โอ้ไป หลายอยู่นะครับ ไม่กินอิ่มมันก็จะนอนพักผ่อนนะพี่น้องเด้อนี่ครับแบบนี้ นอนพักผ่อนเขี้ยวเอียง นี่ครับตามปกตินะครับ ถ้างัวมันหิวมันเห็นเจ้าของมามันจะลุกเด้อพี่น้องเลยงัวผม อ๋อผมยัง เบิ่งเหมือนตาเมาเมาอยู่ ยังไม่ทันลุก นี่ครับ หมดปัญหางัวผอมหนาแล้งนะพี่น้องเนาะหนานี่หนาแล้ง พี่น้อง บ่ต้องไปหาตัดหญ้าสีเขียวนะครับให้มันเมื่อยเลยพี่น้องเด้อ แค่ อ่า เอามันไปกินกลางทุ่งนาเล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงเวลาก็เอางัวเข้าคอก ประมาณนี้นะครับการเลี้ยงงัวนะครับมันบ่ได้ยุ่งยาก อิหยังเลยนะครับ แค่ตอนเช้านะครับ อ่า เอาอาหารเสริมให้มันกินนะครับ ผมมีอาหารเสริมนะพี่น้องเลยนะครับ อาหารเสริมของผมก็คือรำข้าว นี่ครับ ผมจะ เอารำข้าวนะครับ ให้ แม่งัวผมได้พี่น้องเด้อ แหมลุกแล้วเห็นบ่ครับ เห็นเจ้าของ อ่ามันก็จะลุกขึ้นมา นี่คือซาโลเล่นะครับทุกคน ซาโลเล่ ยังบ่ทันตัวใหญ่เท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามจริงมันต้องควรให้มันได้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับซาโลเล่ ไผเลี้ยงซาโลเล่นะครับ ไผเลี้ยงซาโลเล่เด้อพี่น้องนะครับ ต้อง เลี้ยงให้ดีคุ้นให้ดีๆให้มันอ้วนสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อ นะครับ อ่า ไอ้วันนี้ผมก็จะให้อาหารเสริมมันสักก่อนครับก่อนจะออกจากคอกให้พี่น้องเด้อนะครับ อาหารเสริมของผมก็คือ รำข้าวนะครับ อาหารเสริมผมมื้อนี้ก็คือ รำข้าวแล้วพี่น้องเด้อนะครับ รำข้าวกับ กากน้ำตาลนะครับผสม ใส่กันได้พี่น้องเด้อนะครับ ให้คลุก ให้ให้เข้ากันนะครับ มันคั่นย่ำในเศร้า ผมก็จะ มาคลุก นะครับ รำข้าวแล้วพี่น้องเด้อ ใส่กากน้ำตาล นี่ครับ กากน้ำตาลได้พี่น้องเด้อ ถ้าอยากให้ดีเด้อพี่น้อง เอาขี้เถ้าถ่านใส่ด้วยเด้อครับ ขี้เถ้าถ่านนี่ ให้มี นะครับเก็บขี้เถ้าถ่านไว้ผสมให้งัวกินเด้อพี่น้องเด้อ กับเกลือแร่นะครับพี่น้อง นี่พี่น้องก็ใส่แบบนี้คลุกๆคนให้มันเข้ากันนะครับ ให้ แม่งัวกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับงัวก็จะอ้วนสมบูรณ์ นี่ก็จะตักให้ แม่งัวเลยนะครับ นี่คือก้อนจะออกจากคอกนะครับผมก็จะให้กิน แบบนี้ประจำนะครับนี่คืองัวหน่อยของผมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับ งัวหน่อยของผมได้สิบห้าสิบหกวันนี้พี่น้องเลย มันจะตัวใหญ่เด้องัวหน่อยของผมนะครับ งัวหน่อยของผมอ้วนท้วนสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อนี่ วิ่งไปวิ่งมาอยู่กับแม่ กินยาเป็นอะไรเด้อพี่น้องเด้องัวหน่อยของผมเขียวเอียงกับเป็นแล้ว ผมจะเอาฝึกฝึกให้มากินรำข้าวนะ กินเป็นบ่พี่น้องเอ้ยจักมันเด้อพี่น้องเด้อ ยังช่วงนี้ยังกินนมแม่มันอยู่ครับ สิบห้าวันนะครับสิบหกวัน มีเขียวสีขาวออกได้พี่น้องได้งัวหน่อยของผม มันบ่กินนะครับ ผมกำลังฝึก ปล่อยให้มันกินให้มันเลี่ยกิน นะครับให้มันกินลำลำข้าวเป็นลำข้าวละเอียดครับผมไปเลี่ยกินหน่อยนึงมันจะยิ่งอ้วนสมบูรณ์นะพี่น้องนะ ให้มันกินบวกกับนมแม่ เป็นแม่มันกินนะครับ ลูกไม่กิน ก็ต้องจำเป็นให้มันหลายได้พี่น้องเด้อรำข้าวนะครับ ให้มันหลายมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ว่าจะทำให้สิ้นเปลืองนะพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นว่ามันดีนะครับรำข้าว ต้องให้มันพอประมาณนะครับ งัวน้อยผมเคี้ยวเอียงพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ เคี้ยวเอียงเป็นแล้วนะครับ นี่คือกำไรเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวงัวน้อยนะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัว มีงัวน้อย ได้ปีละหนึ่งตัวนะครับทุกคน ก็จะมีกำลังใจเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปีละหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ กำไรขายได้หลายแสนพี่น้องเลยบ่ต้องห่วงนะครับ ขายมีหลายตัวแม่แม่พันธุ์สักยี่สิบตัว ปีละสี่ห้าแสนคำงามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคางัว มันขึ้นอยู่กับความงามพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะ ทุกๆตัว มันจะ ราคาเท่ากันมันบ่ใช่นะครับ อย่างซาโลเล่นะครับ นี่วิ่งไปวิ่งมางัวน้อยของผมนะครับ นี่คือซาโลเล่นะครับนี่ซาโลเล่ กำลังกิน งัวน้อยมันคันนะครับ ซ้ำนี่ก็มีเห็บหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ งัวน้อย นะครับ ตาแดง นะครับ คนตา ตาสีแดงเด้อพี่น้องเด้อสีแดง อืม นะครับ ผมก็จะเอางัวไป กินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากที่มากินอาหารเสริมของผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาไปผูก กลางทุ่งนานะครับ นี่คือการเลี้ยงงัวแบบ อ่า บ่ต้องสิ้นเปลืองหญ้าสีเขียว นะครับ พี่น้องเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็จะให้มีเวลาพักผ่อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่าการจะไปหาหญ้าสีเขียวมาไม่กินไปตัดเนี่ยมันลำบากมากนะครับ ไม่ต้องไปตัดให้มันเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือไปตัดบ่ต้องให้มันกินหลายนะครับ ให้มันกิน ให้มันกินเป็นเวลาก็พอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน